เสียงเครื่องยนต์ของรถหรูแล่นเข้ามาในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบวุฒินักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก้าวลงจากรถด้วยท่าทางมั่นใจเขามองไปยังที่นากว้างใหญ่เบื้องหน้า มันกำลังจะกลายเป็นที่ตั้งของรีสอร์ทหรูที่เขาวาดฝันไว้ ที่นี่มันดีจริงๆนะราคาถูกกว่าที่คิดไว้เยอะวุฒิพูดพลางมองรอบ ฮ่าฮ่า ชาวบ้านหลายคนยืนมองเขาอยู่ไกลๆด้วยสีหน้าไม่พอใจนัก พวกเขารู้ดีว่าที่นาเหล่านี้เคยเป็นของบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมา แต่สุดท้ายก็ต้องขายให้วุฒิในราคาถูกเพราะถูกกดดัน เสียงฝีเท้าของชายชราผู้หนึ่งดังขึ้นเขาคือตาสม ชาวนาผู้เฒ่าที่อยู่ในหมู่บ้านมานานเขาเดินตรงมาหาวุฒิด้วยสีหน้าหนักใจ คุณวุฒิผมขอเตือนไว้ก่อนที่นานี้ไม่ใช่ที่ธรรมดาตั้งแต่โบราณมันเป็นที่ของเจ้าที่เจ้าทางผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าที่นี่มีคนคอยเฝ้าอยู่ ตาสมพูดเสียงเครือ วุฒิหัวเราะเบาๆโทษตาสมยุคนี้แล้วจะมาเชื่อเรื่องแบบนั้นทำไม ที่นี่คือโอกาสทองสำหรับนักท่องเที่ยวรีสอร์ทของผมจะทำให้หมู่บ้านนี้พัฒนาไปอีกขั้น ผมขอเตือนคุณดีๆอย่ารบกวนสิ่งที่อยู่ที่นี่ วุฒิเบ้ปากไม่สนใจคำเตือนของตาสมเขาหันไปสั่งลูกน้อง ให้เตรียมรื้อถอนยุ้งข้าวและกระท่อมเก่าออกทันที คืนนั้น วุฒิพักอยู่ที่บ้านพักที่เขาเตรียมไว้ริมที่นาคืนนี้เงียบสนิทมีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องเบาๆลมพัดยอดข้าวให้ลู่ไหวแต่แล้ว แกรกแกรก เสียงเหมือนบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในนาวุฒิลืมตาขึ้นเขาขมวดคิ้วก่อนเดินไปเปิดหน้าต่างดู ที่นาข้างหน้าเงียบสงบแต่เขารู้สึกได้ถึงความผิดปกติ ครอบครอบ เสียงฝีเท้าเหยียบโคลนดังขึ้นใกล้เรื่อยๆวุฒิเพ่งมองไปในความมืดและทันใดนั้นเขาเห็น ร่างของหญิงชาวนาในชุดเปื้อนโคลนยืนจ้องมาทางเขา ใครวะวุฒิตะโกน หญิงปริศนายืนนิ่งก่อนค่อยๆก้มหน้าลงชั่ววินาทีต่อมาศีรษะของเธอพลิกกลับด้านดวงตาขาวโพลนจ้องตรงมาที่เขา พรวด ร่างนั้นหายวับไปวุฒิสะดุ้งสุดตัวเหงื่อแตกพลั่กเขาหันซ้ายหันขวาไม่มีใครอยู่ที่นั่น ฝันไปเหรือวะ แต่ก่อนที่เขาจะตั้งสติได้เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากในห้อง คืนที่ดินมา เช้าวันต่อมา วุฒิตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งสายตาเขาเหลือบไปเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนเป็นทางยาวจากหน้าต่างมาถึงเตียง เขามองออกไปยังที่นาภาพเมื่อคืนยังติดตา และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของความสยองที่กำลังจะเกิดขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น วุฒิยืนอยู่ท่ามกลางที่นากำลังดูการเริ่มต้นก่อสร้างรีสอร์ทอย่างกระตือรือร้นแต่ภายในใจเขากลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวงจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ มันต้องเป็นแค่ความฝัน ไม่มีอะไรหรอก วุฒิพึมพำกับตัวเองแต่เขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ การก่อสร้างดำเนินไปได้ไม่กี่วันแต่มันกลับเต็มไปด้วยอุปสรรคแปลกประหลาดที่ทำให้โครงการชะงักหลายครั้ง โดยเฉพาะในคืนที่ฝนตกหนักเครื่องจักรหลายตัวหยุดทำงานเองอย่างลึกลับแม้ว่าจะไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน ทำไมมันไม่ทำงานล่ะวะ พนักงานกดปุ่ม เริ่มเครื่องจักรหลายครั้งแต่เครื่องก็ไม่ยอมทำงาน วุฒิเดินเข้าไปดูด้วยความหงุดหงิดเช็คให้ดีๆอะไรพังล่ะ แต่ทุกอย่างยังคงนิ่งเงียบไม่มีใครสามารถหาสาเหตุได้ทำให้ทีมงานเริ่มรู้สึกกลัวและลังเลในการทำงานต่อไป ในวันถัดมาขณะที่กำลังขุดหลุมเพื่อวางรากฐานของอาคารวิศวกรคนหนึ่งได้ร้องลั่นเมื่อเห็นสิ่งที่เขาขุดขึ้นมาเป็นโครงกระดูกเก่าๆฝังอยู่ในดิน วุฒิครับคุณมาดูสิวิศวกรพูดด้วยเสียงสั่นเครือ วุฒิเดินเข้ามาดูโครงกระดูกที่ถูกขุดขึ้นมาความรู้สึกที่ไม่ดีเริ่มแผ่ซ่านเข้ามาในใจเขายืนมองไปยังกระดูกนั้นอย่างตกตะลึง มันคืออะไรวุฒิถามเสียงแหบ มันคงจะเป็นซากของใครบางคนที่ถูกฝังอยู่ที่นี่ แต่มันต้องเป็นการฝังศพที่เก่าแก่มากๆครับวิศวกรพูด ทันทีที่วุฒิตั้งท่าจะสั่งให้ขุดลึกลงไปอีกเพื่อดูว่ามีอะไรเพิ่มเติม หรือไม่เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา อย่าทำ เสียงนั้นดังเข้ามาในหูเขาชัดเจนราวกับมันดังมาจากใต้ดิน วุฒิรีบหันไปมองรอบตัวเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมาที่เขาจากทุกทิศทาง แค่การขุดดินพังทลายไปไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง วุฒิพยายามข่มกลั้นความกลัวและสั่งให้ทีมงานทำการขุดต่อไป แต่หลังจากนั้นทุกอย่างกลับยิ่งเลวร้ายลง ในคืนต่อมาขณะที่เขากำลังนั่งทำงานอยู่ในบ้านพักก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากทุ่งนาเสียงเหมือนคนเดินดินเปียกโคลนกระซิบเสียงเบาๆที่เขาไม่อาจเข้าใจ วุฒิเดินออกไปดูที่หน้าต่างท้องฟ้ามืดมิดไม่มีแสงดาวหรือแสงจันทร์กลับมีแสงสว่างจางๆที่ลอยขึ้นมาจากทุ่งนาเหมือนมีสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ ใครอยู่ที่นั่นวุฒิตะโกนออกไปแต่ไม่มีคำตอบใดตอบกลับมา ทันใดนั้น กอไก่รอเรือไม้ตรีออ่างบอใบไม้กรอบ เสียงฝีเท้าดังขึ้นใกล้เข้ามา เสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มจะดังจนเป็นเสียงของการเดินในโคลนเต็มไปหมด วุฒิตะโกนออกไปอีกครั้งใครกัน ในทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในความมืดหญิงสาว ในชุดชาวนาโบราณยืนอยู่ที่กลางนาเธอหันหน้ามาตากลมโตที่ขาวซีดจ้องตรงมาที่เขา ทันทีที่เขามองไปที่เธอหญิงสาว ก็เริ่มเดินเข้าหาเขาอย่างช้าๆท่ามกลางความมืด แต่เธอไม่ยิ้ม เธอไม่พูดอะไร แค่ยืนจ้องเขาแล้วค่อยๆหายไปในความมืดราวกับหายเข้าไปในดินใต้ข้าว วุฒิยืนตัวแข็งทื่อเขาไม่สามารถขยับหรือพูดออกมาได้ในขณะนั้น เขารีบปิดหน้าต่างและล็อกประตูด้วยความตกใจมือของเขาสั่นจนเกือบหลุดจากการถือกุญแจ ไม่จริงมันไม่ใช่ความจริง แต่ในใจของเขารู้ดีมันไม่ใช่แค่ฝัน ในเช้าวันต่อมา วุฒิรู้สึกปวดหัวและเหนื่อยล้าเขาเริ่มสงสัยว่าตัวเองอาจจะเริ่มจะหลุดจากความเป็นจริง เขาตัดสินใจให้ทีมงานหยุดก่อสร้างไปก่อนแล้ว เขาจะปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านพื้นที่พิธีกรรม หรือทำการพิธีขอขมาเจ้าที่ แต่มันอาจจะสายเกินไปแล้ว เสียงกระซิบจากในนา มันยังไม่จบ เช้าวันที่3หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน วุฒินั่งอยู่ในห้องทำงานของบ้านพักมองเอกสารก่อสร้าง ในมือแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสับสน และความกลัวจากสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนก่อนหน้าเขายังคงไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นจากอะไรและทำไมเขาถึงต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ ไม่มันต้องเป็นแค่ความบังเอิญเท่านั้นวุฒิพยายามบอกตัวเองแต่หัวใจของเขายังคงไม่สงบ เขาจึงตัดสินใจโทรหาผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการทำพิธีกรรมจากกรุงเทพที่เคยแนะนำมา โดยหวังว่าจะได้คำตอบที่ทำให้เขารู้สึกสงบขึ้น สวัสดีครับคุณวุฒิผมได้ยินมาว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาบางอย่างที่น่ากลัวใช่ไหมครับเสียงของผู้เชี่ยวชาญดังผ่านสายโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงเป็นกันเอง แต่ในนั้นแฝงไปด้วยความระมัดระวัง ใช่ครับผมเจอเหตุการณ์แปลกๆหลายครั้งในช่วงนี้และมันไม่ยอมหยุดเลยผมต้องการคำแนะนำครับวุฒิตอบเสียงเบา ดีเลยครับที่นาของคุณคงเป็นที่มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่อาจจะมีสิ่งลึกลับที่ไม่สามารถมองเห็นได้ง่ายๆหากคุณต้องการทำโครงการนั้นให้สำเร็จคุณจะต้องขอขมาสิ่งเหล่านั้นก่อน วุฒิยังคงไม่แน่ใจนักแต่เขาตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำในวันถัดมา ผู้เชี่ยวชาญเดินทางมาถึงที่นาของวุฒิพร้อมกับอุปกรณ์ที่ดูเหมือนพิธีกรรมหลายชนิด เขานำสิ่งของต่างๆวางลงบนพื้น และเริ่มทำพิธีขอขมาตามคำแนะนำที่บอก ขอให้เจ้าที่เจ้าทางอภัยในสิ่งที่กระทำและขออนุญาตให้การก่อสร้างดำเนินต่อไปได้เสียงของผู้เชี่ยวชาญดังขึ้น พร้อมกับการเผาหญ้าบริเวณที่ขุดพบกระดูก วุฒิยืนอยู่ข้างๆรู้สึกกระวนกระวายอย่างมากเขาพยายามบังคับตัวเอง ให้มั่นใจแต่เสียงกระซิบที่เคยได้ยินในคืนก่อนหน้ายังคงก้องอยู่ในหัว อย่า ทันใดนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในอากาศรอบตัวพวกเขาเสียงนั้นดังชัดเจน และน่าขนลุกจนทุกคนในพื้นที่ต้องหันขวับไปมอง คุณได้ยินไหม วุฒิถามเสียงสั่น ผู้เชี่ยวชาญมองไปยังทุ่งนาและพยักหน้าเบาๆก่อนจะตอบว่า ใช่ครับผมได้ยิน แต่ตอนนี้มันยังไม่จบต้องเสร็จสิ้นพิธีให้ครบถ้วนถึงจะปลอดภัย เมื่อพิธีขอขมาเสร็จสิ้นทุกคนรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเริ่มนิ่ง ลงแต่ในใจของวุฒิกลับเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจว่าเรื่องนี้จะจบลงจริงหรือไม่ ในคืนเดียวกันนั้นเองวุฒิตัดสินใจไปตรวจสอบการก่อสร้าง ด้วยตัวเองเขาควบคุมสถานการณ์ด้วยท่าทางมั่นใจแต่เมื่อมาถึงกลางทุ่งนา แกรกแกรก เสียงเครื่องจักรที่ถูกปล่อยให้หยุดก็เริ่มทำงานเองอีกครั้งทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเครื่องจักรเหวี่ยง และพังสิ่งก่อสร้างที่เพิ่งเริ่มตั้งอยู่ลงมาอีกครั้งเสียงเหล็กกระทบกันดังลั่น ทำไมมันเป็นแบบนี้ วุฒิพูดพึมพำไปตามลมที่พัดแรงขึ้น ทันใดนั้นก็มีเสียงเหมือนคนเดินท่ามกลางแถว ต้นข้าวเสียงฝีเท้าที่ย่ำลงในโคลนจนดังก้อง ใครอยู่ที่นั่น วุฒิตะโกนลั่นแต่ไม่มีคำตอบใดตอบกลับมา เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังขณะนั้น สายตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับเงาสีดำที่ลอยอยู่ในทุ่งนาหญิงสาว ในชุดชาวนาคนเดิม ยืนอยู่ที่กลางทุ่ง และกำลังจ้องมาที่เขาด้วยดวงตาขาวโพลน ครั้งนี้เธอไม่พูดอะไรแต่มีมือยาวที่ยื่นออกมาจากร่างของเธอและมันค่อยๆพุ่งมาที่วุฒิ ไม่วุฒิร้องลั่นและรีบวิ่งหนีออกจากที่นาด้วยความหวาดกลัวจนขาแทบไม่สามารถขยับได้ ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น วุฒิตื่นขึ้นมาในบ้านพักเหงื่อเงื่อมตัวเขารู้สึกเหมือนเพิ่งจะวิ่งหนีอะไรบางอย่างที่ไม่มีวันไล่ตามได้ แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือเขามองไปที่หน้าต่างพื้นดินในทุ่งนาเต็มไปด้วยรอยเท้าโคลนที่เดินไปถึงหน้าต่างของเขาเหมือนมีคนเดินเข้ามาหาเขา วุฒิยืนอึ้งไปกับสิ่งที่เห็นร่างของหญิงชาวนาในชุดเก่าหายไปจากทุ่งนาแล้ว แต่ร่องรอยกลับทิ้งไว้อยู่ที่บ้านของเขา มันยังไม่จบ กลางคืนในทุ่งนา หลังจากเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในวันก่อนวุฒิไม่สามารถหลับตาหรือหยุดคิดถึงสิ่งที่เขาเห็นในทุ่งนาได้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังคุกคามเขาอย่างไม่รู้จักจบสิ้นการขอขมาสิ่งลึกลับก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น คืนนี้วุฒิตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้เขาต้องการให้การก่อสร้างดำเนินต่อไปตามแผนที่วางไว้เขามั่นใจว่าไม่มีอะไรที่เขาจะทำไม่ได้ แต่ในใจลึกๆเขากลับไม่มั่นใจเลยสักนิด เขานั่งอยู่ในห้องทำงานท่ามกลางความเงียบสงัดของบ้านพักจ้องมองเอกสาร ที่ยังค้างอยู่ในมือและเสียงเคาะจากประตูห้องดังขึ้นเบาๆ คุณวุฒิครับ เสียงนั้นดังมาจากพนักงานคนหนึ่งที่เข้ามาขอรายงานเกี่ยวกับการก่อสร้างวุฒิยกมือขึ้นบอกให้เขารอและหันไปมองออกไปนอกหน้าต่าง ทุ่งนาที่เขาเคยเห็นสวยงามกลับกลายเป็นทุ่งร้างที่เต็มไปด้วยความมืดอากาศหนาวเย็นลงอย่างฉับพลัน ทันใดนั้น แกรกแกรก เสียงเหมือนฝีเท้าที่เดินในโคลนเริ่มดังขึ้นมาจากทุ่งนาวุฒรีบลุกจากเก้าอี้และมองไปยังประตูห้องทำไมมันถึงดังมาจากข้างนอก เขาก้าวเดินไปที่หน้าต่างเพื่อมองออกไป ทุ่งนาเงียบลงและในความมืดนั้นเขาเห็นเงาของหญิงสาวในชุดชาวนากำลังเดินเข้ามาใกล้บ้านพัก ไม่วุฒตะโกนออกมาแต่เสียงของเขาก็เหมือนจะหายไปในอากาศ หญิงสาวคนนั้นหยุดอยู่ตรงกลางทุ่งนาดวงตาขาวโพลนจ้องมาที่เขาขาทั้งสองของเธอยาวจนผิดปกติและดูลอยอยู่เหนือพื้นดิน คุณวุฒิทำไมยังไม่ไปทำไมยังไม่ยอมออกจากที่นี่เสียงกระซิบดังมาจากในใจของเขาราวกับคำถามที่มาจากมุมมืดของผืนดิน วุฒิเริ่มรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างเริ่มจะคลี่คลายไปในทิศทางที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ได้เขาตะโกนสุดเสียงก่อนจะวิ่งออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันที่ไซต์งานก่อสร้าง กลุ่มคนงานที่ยังคงทำงานต่อไปในกลางคืนรู้สึกได้ถึงความผิดปกติชายคนหนึ่งสังเกตเห็นเงาสีขาวที่ลอยอยู่ในทุ่งนาใกล้ ฮ่าฮ่า เห็นไหมครับมันกำลังมาแล้วเขาตะโกนอย่างตื่นตกใจ และทันใดนั้นทุกอย่างก็ดูเหมือนจะหยุดลงร่างของหญิงสาวในชุดชาวนาลอยมาท่ามกลางความมืดเธอเดินผ่านเครื่องจักรและร่างของคนงานเหมือนจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น มันเป็นแค่ภาพลวงตาต้องเป็นภาพลวงตาชายคนหนึ่งบอกเสียงสั่น แต่ไม่ทันที่เขาจะพูดจบเสียงเครื่องจักรดังขึ้นอย่างรุนแรงจนคนงานทุกคนสะดุ้ง มันต้องหยุดแล้วเขาตะโกนด้วยเสียงแตกตื่น เครื่องจักรที่ไม่ได้ถูกเปิดใช้งานโดยใครเริ่มทำงานเองอุปกรณ์ต่างๆล้มลง และกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นไปอีก แต่ในจังหวะนั้นทุกอย่างกลับเงียบไป วุฒิกลับไปถึงบ้านพักด้วยใจที่ไม่มั่นคงเขาเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นหัวใจยังคงเต้นแรงจากสิ่งที่เขาเห็นในทุ่งนา ในขณะที่เขากำลังพยายามตั้งสติ อย่าทำแบบนี้ เสียงของผู้เชี่ยวชาญที่เคยมาช่วยเขากับพิธีขอขมาดังขึ้นจากด้านหลังวุฒิหันไปมอง คุณทำไม่ได้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยอมให้คุณไปง่ายๆผู้เชี่ยวชาญกล่าวเสียงเครือ หมายความว่าไงวุฒิถามด้วยเสียงตะกุกตะกัก ที่นานี้มีคำสาปมันไม่ปล่อยให้ใครทำลายความสมดุลของมันได้ มันกำลังตอบโต้ทุกการกระทำของคุณคุณต้องหยุดก่อสร้าง แต่ทันใดนั้นเสียงแปลกๆก็เริ่มดังขึ้นรอบห้องเสียงฝีเท้ากระทบกับพื้นไม้ราวกับมีใครเดินอยู่รอบตัวพวกเขา อย่าอย่าเสียงของผู้เชี่ยวชาญดังขึ้นในที่สุดเขาหันไปมองหน้าวุฒิด้วยสายตาตกใจ ร่างของหญิงสาวในชุดชาวนาปรากฏตัวขึ้นในมุมห้องดวงตาของเธอจ้องตรงมายังพวกเขา มันไม่จบง่ายๆ เสียงนั้นดังขึ้นในใจของวุฒิขณะที่ร่างนั้น เริ่มเคลื่อนเข้ามาหาเขา ในขณะที่ทุกอย่างมืดลงวุฒิรู้ว่าเขากำลังจะต้องจ่ายราคาสำหรับการละเมิดคำสาปของที่นา เช้าวันที่ 5หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน ความเงียบของเช้าวันใหม่ในทุ่งนาเต็มไปด้วยความตึงเครียดวุฒินั่งอยู่ในห้องทำงานของบ้านพักเขามองไปยังเอกสารก่อสร้าง ที่ยังค้างอยู่ในมือรู้สึกเหมือนถูกกดดันจากบางสิ่ง ที่ไม่สามารถหลบหนีได้ ในคืนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจะต้องจบลงเพราะหากไม่เช่นนั้นเขากลัวว่าเขาจะสูญเสียทุกอย่างที่มีทั้งทรัพย์สินและชีวิต พี่วุฒิครับเสียงของพนักงานคนหนึ่งดังขึ้นจากข้างนอกห้องเมื่อวุฒิ หันไปมองเขาเห็นพนักงานเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเครียด ครับวุฒิถามเสียงเบา มันเกิดอะไรขึ้นครับทั้งเครื่องจักรและอุปกรณ์ก่อสร้างพังเสียหายหมดเลยครับทุกอย่างเริ่มบ้าคลั่งเกินจะควบคุมได้ พนักงานบอกเสียงสั่น วุฒิถอนหายใจยาวเขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นผลจากคำสาปของที่นาที่เจ้าที่เจ้าทางไม่ยอมให้ใครมาทำลายสิ่งที่พวกเขาปกป้องเอาไว้ กลางคืนของวันนั้น ในความมืดมิดวุฒิตัดสินใจที่จะไปที่นาอีกครั้งเขาไม่สามารถทนกับการรอคอย และการหลบหนีจากสิ่งที่ไม่เข้าใจได้อีกต่อไปเขาต้องการคำตอบและเขาต้องการจบเรื่องนี้ในคืนนี้ เมื่อมาถึงทุ่งนาเขายืนมองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมอกหนาเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในภวังค์แห่งความมืด คุณต้องหยุดไม่มีทางที่คุณจะทำสำเร็จเสียงของผู้เชี่ยวชาญดังขึ้นจากด้านหลังวุฒิหันไปมองและเห็นผู้เชี่ยวชาญเดินเข้ามาหาเขา แต่ผมต้องทำให้มันสำเร็จหากผมยอมแพ้ไปตอนนี้ผมจะสูญเสียทุกอย่าง วุฒิพูดด้วยเสียงที่สั่นเทา คุณเข้าใจผิดแล้ววุฒิคุณกำลังเล่นกับสิ่งที่ไม่ควรแตะต้องที่นี่มีคำสาปคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้สิ่งนี้มีความโกรธแค้นอยู่ ผู้เชี่ยวชาญพูดออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อนลงแต่ยังคงเตือนอย่างจริงจัง วุฒิยืนอยู่อย่างนั้นฟังเสียงลมหายใจของตัวเองท้องฟ้ามืดลงกว่าที่เคย เสียงแหลมสูงของเครื่องจักรดังขึ้นอีกครั้งสะท้อนเสียงที่เหมือนจะร้องขอความช่วยเหลือจากบางสิ่งบางอย่าง ร่างของหญิงสาวในชุดชาวนาเดิมปรากฏตัวขึ้นกลางทุ่งนาคราวนี้ เธอไม่เพียงแค่ยืนอยู่แต่ก้าวเดินเข้ามาหาเขาใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเกลียดชัง มันสายเกินไปแล้วเสียงของหญิงสาวกระซิบในอากาศร่างของเธอยืดขึ้นและดูสูงขึ้นจากเดิมดวงตาขาวโพลนของเธอจับจ้องไปที่วุฒิ อย่าทำแบบนี้วุฒิตะโกนออกมาในหัวของเขาคิดถึงความผิดพลาดที่เขาทำทั้งหมด ความทะเยอทะยานที่ทำให้เขาละเมิดที่นานี้ หญิงสาวเดินเข้าใกล้เขามากขึ้นร่างของเธอลอยอยู่เหนือพื้นดินและมือยาวๆของเธอเริ่มพุ่งมาที่วุฒิอย่างรวดเร็ว พี่วุฒิเสียงของพนักงานคนหนึ่งดังขึ้นมาในระยะไกลวุฒิหันไปมองและเห็นพนักงานคนอื่นๆกำลังวิ่งเข้ามาหาเขา แต่ทันใดนั้นทุกอย่างหยุดนิ่ง จะไม่มีใครหลีกหนีจากคำสาปนี้ไปได้ เสียงของหญิงสาวดังขึ้น พร้อมกับแสงสว่างที่ส่องจากร่างของเธอ สุดท้าย วุฒิตัดสินใจเผชิญหน้ากับคำสาปนั้น เขารู้ว่า เขาต้องขอขมาต่อเจ้าที่และสิ่งที่เขาทำไปเพื่อยุติความโกรธแค้นของมัน ขอโทษ วุฒิพูดออกมาด้วยเสียงที่สั่นไหวน้ำตาคลอในตา ทันใดนั้นร่างของหญิงสาวเริ่มค่อยๆจางหายไปจากทุ่งนาเสียงเครื่องจักรหยุดลงและความเงียบสงบกลับมาปกคลุมทุกอย่าง วุฒิหันไปมองผู้เชี่ยวชาญที่ยืนอยู่ข้างๆเขาผู้เชี่ยวชาญพยักหน้าเบาๆราวกับจะบอกว่าเขาทำถูกแล้ว วันรุ่งขึ้น เมื่อเช้าถึงทุกอย่างกลับมาปกติทุ่งนาที่เคยเป็นที่ที่มีคำสาปกลับสู่ความเงียบสงบและไร้สิ่งรบกวน วุฒิเดินไปยังทุ่งนามองไปยังพื้นดินที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวเขารู้ดีว่าการกระทำของเขามีผลตามมา แต่ในที่สุดเขาก็ได้เรียนรู้ว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการเคารพ ในที่ที่เราอยู่และเจ้าที่เจ้าทางที่รักษาสมดุลของมันไว้ ขอบคุณวุฒิพึมพำเบาๆกับตัวเอง และจากวันนั้นเป็นต้นมาที่นาอาถรรพ์ไม่เคยก่อปัญหาใดๆอีกต่อไป